ชีวิตดีขึ้นตลอดเวลาเพราะคิดแบบนี้ วันนี้นะครับ Krusabai มีห้าคำถามที่จะเอามาถามคุณ และคำถามวันนี้มันเป็นคำถามที่จะตรวจสอบความคิดของคุณ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนคิดลบหรือเปล่า ว่าคุณเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ คำถามที่หนึ่งก็คือ คุณเนี่ยมักจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคร้ายอยู่เสมอ และคิดว่าคนอื่นเนี่ยโชคดีกว่าคุณ คุณเคยมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า คุณเคยคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนโชคร้าย ส่วนคนอื่นเนี่ยเขาโชคดีมาก คนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่าคุณ คุณเคยคิดแบบนี้หรือเปล่า ลองตอบตัวเองดูนะครับ และคำถามที่สองก็คือ คุณคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันไม่มีทางดีกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ คุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า คุณคิดว่ากว่าคุณจะสำเร็จ กว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมาก คุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ลองตอบตัวเองดูนะครับ และคำถามที่สามก็คือ คุณเนี่ยคิดว่าคนสำเร็จและคนรวยเนี่ยอยู่คนละระดับชั้นกันกับคุณ คุณเคยคิดแบบนี้หรือเปล่าว่า คนรวยกับคนสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่พวกเดียวกันกับฉัน คุณเคยคิดแบบนี้หรือเปล่า ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ และคำถามที่สี่ก็คือ คุณเนี่ยมักจะคิดว่า เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเป็นเพราะสิ่งต่างๆรอบตัวคุณ มันเป็นเพราะสิ่งอื่นๆ มันไม่ได้มาจากคุณ คุณเคยคิดแบบนี้หรือเปล่า และคุณมักจะคิดโทษคนอื่น เหมือนกับ โทษที่พ่อแม่เนี่ยแยกทางกัน เลยทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตแบบนี้ คุณโทษครูบาอาจารย์ของคุณ คุณโทษโรงเรียนของคุณ ที่ได้เรียนโรงเรียนที่ไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ คุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า หรือคุณมักจะโทษที่ทำงานคุณ โทษงานของคุณว่างานเนี้ยมันทำแล้วได้เงินน้อยจัง และคุณก็โทษว่าเป็นเพราะบริษัทไม่ดี คุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ และคำถามที่ห้าก็คือ เวลาที่คุณเนี่ยเห็นคนสำเร็จมากกว่าคุณ เวลาที่คุณเนี่ยเห็นคนที่รวยกว่าได้ดีกว่า อย่างเช่นเขาอาจจะซื้อบ้านใหม่ เขาอาจจะซื้อรถใหม่ เวลาคุณเห็นเหตุการณ์เนี้ย คุณเนี่ยมักจะอิจฉาลึกๆในใจ คุณมักจะคิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาโชคดี คนอื่นเนี่ยเขารวย แต่คุณน่ะมักจะคิดว่าฉันเนี่ยคงไม่มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น ฉันคงไม่มีโอกาสที่จะซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ และคุณเนี่ยไม่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น คุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ลองตอบคำถามดูนะครับ และถ้าคุณเนี่ยเคยมีความคิดตามห้าคำถามนี้ Krusabai บอกเลยนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดด้านลบ และเป็นคนหนึ่งที่มองโลกในแง่ร้าย และวิธีการแก้ไขนะครับ มันง่ายมาก ฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดเวลา วิธีการแก้ไขก็คือ คุณจะต้องกลับขั้วความคิดของคุณ คุณจะต้องกลับขั้วความคิดของคุณ คือคิดในทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณเคยคิด เข้าใจคีย์นี้ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าคุณเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคร้ายอยู่เสมอ คุณจะต้องคิดถึงขั้วตรงข้าม และคุณจะต้องคิดใหม่เลยว่า คุณน่ะเป็นคนโชคดี คุณจะต้องคิดตลอดเวลาว่าคุณเนี่ยเป็นคนโชคดี อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคร้าย โอเคไหมครับ หรือถ้าคุณเนี่ยคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีทางที่จะดี ที่จะดีกว่าณตอนนี้ ให้คุณเนี่ยกลับขั้วความคิดและคิดใหม่เลยว่าชีวิตคุณเนี่ยจะดีกว่านี้อีกกี่เท่าก็ได้ ชีวิตคุณเนี่ยจะสำเร็จมากกว่านี้อีกกี่เท่าก็ได้ คุณจะต้องคิดตรงกันข้าม เข้าใจคีย์นี้ไหมครับ หรือถ้าคุณเนี่ยเคยคิดว่าคนสำเร็จและคนรวยเนี่ยมันอยู่คนละระดับชั้นกันกับคุณ คุณจะต้องคิดใหม่เลยว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนสำเร็จ ฉันเนี่ยแหละเป็นคนรวย แล้วคนรวยกับคนสำเร็จก็คือพวกเดียวกันกับฉัน คือคุณจะต้องคิดขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่คุณเคยคิด เข้าใจคีย์นี้ไหมครับหรือถ้าคุณเนี่ยเคยคิดว่า เรื่องเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเป็นเพราะสิ่งรอบข้างมันเป็นเพราะสิ่งต่างๆรอบตัวคุณให้คุณเนี่ยกลับขั้วความคิดเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตฉัน มันเป็นเพราะว่าฉันเองมันเป็นเพราะฉันเนี่ยจะต้องรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเนี่ยคิดแบบเนี้ยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับสิ่งอื่นเลยแต่มันเกี่ยวกับตัวฉัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณคิดแบบเนี้ย ชีวิตคุณเนี่ยจะดีขึ้นตลอดเวลา หรือ เมื่อคุณเนี่ยเห็นคนอื่น ทำบางอย่างสำเร็จเห็นคนอื่นทำธุรกิจสำเร็จเห็นคนอื่นซื้อบ้านซื้อรถได้ แล้วเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะเคยคิดอิจฉาเขาคุณอาจจะเคยคิดว่า สิ่งนั้นน่ะฉันคงทำไม่ได้ ขอให้คุณเนี่ยเปลี่ยนความคิดใหม่ ขอให้คุณเนี่ย ยินดีกับทุกความสำเร็จของคนอื่น เพราะความสำเร็จของคนอื่นก็คือความสำเร็จของคุณถ้าคุณเนี่ยกลับขั้วความคิดและคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับคุณทุกความสำเร็จถ้ามันเกิดขึ้นกับใครบางคนได้แปลว่ามันเกิดขึ้นกับฉันได้เช่นกัน ถ้าคุณคิดแบบนี้คือกลับขั้วความคิดใหม่ ชีวิตของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นตลอดกาลเข้าใจคีย์นี้ไหมครับ แล้วเมื่อความคิดคุณเปลี่ยน โชคชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปชีวิตของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นตลอดเวลาและคุณเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดกาล